ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเกมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มพี่ซุ่มไม่ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ
เฮ้ยไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอาไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยปีกม่วงโอ้โหสีม่วง
เนี่ยจากดำไปกระทอนเลยอะ
กระโดดตึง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  อ่ะวาคุโนอิซะ
จิ้มเลย
คุโนอิซะ ใช้พลังก็กด E เหมือนเดิมใช่ไหมหรือตัวอื่นละ
หนึ่งสาม
อ๋ออ้าวเปลี่ยนแล้วเหรออ้าวหู หุยปีกแล้วอ่ะมานี่ก็เจอปีกแล้ว
มันปลีพี่พี่
หึ
แล้วตกอยู่ในในกีมิในในมีนี่นักกัตตา
อาซูอีเตะ
เด แบบอันนี้อันนี้ที่ช่วงแรกๆก็หลังสามหาง
อืม
พี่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  แต่ว่า
ว้า
เฮ้ยเลือกเกิดร้านไทคูเลยเพื่อน
อืม อยู่ร้านหน้ากากอ่ะ <laughs> อยู่ร้านหน้ากาก
ก็ดีนะ
อืม โอ้แล้วก็หลงเหมือนเดิมต้องไปไหนต่อเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับตรงร้านหน้ากาก
โอเค
กดเดทแบบเมามันมาก มาแล้วร้านหน้ากาก
อืม เฮ้ยมาแล้ว อื
เออกดตรงไหนใส่หน้ากากว่าลืม
ม กลางปีกอืม
อ๋อ
เฮ้ย
กดใส่หน้ากาก
เฮ้ยใส่แล้ว อ้าวใส่แว่นนะ <laughs> แว่นเป็นหน้ากากไปเลย
อืม เนี่ยเป็นโรตีนะเว้ยชื่อโคตรเท่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอันนี้ตาเดียวไหมฮะตาเดียวไหมครับ <laughs> ตาเดียว
ไปไปไปตาดำอ้าไม่นะ
อ่า
โทษพี่มือมันลั่น
<laughs>
นึกว่าต่อยจะเบา พี่อยู่ไหนพี่
อืม
พี่
นี่มาแล้ว
พี่พี่พี่ดูนี่ดูนี่
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นน่ะเฮ้ย
ผมหลุมศพให้แล้ว <laughs> ตายเพื่อน
เฮ้ย
เนี่ย
กินกินเลยได้ไหมอ๋อกินไม่ได้
มันมีนี่ด้วยโคตรเท่
อืม
อีโมจิปะไม่เหมือนอีโมจิเลย
อืม เฮ้ยอันอันนี้อยากแรงเอสบ้างอะ
เฮ้ย
<laughs> แบบนี้อยากแรงเอส
ทำยากไปแรงเอ็ดเอ้ยต่อยต่อยต่อย
เออกินเลย
ที่นั่นที่นั่นที่นั่นมันของงงอะอะไรวะ เฮ้ย add friend เลย เฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์อีกแล้วอ่ะพี่เฮ้ยแบบนี้คอนเทนต์ว่ะ เฮ้ยพี่หาเรื่อง เอส เอส ป่ะ Triple S เห็นป่ะ
ได้มา
ต่อยต่อยต่อย เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยพี่ ต่อยต่อย ต่อยเปล่าต่อยเปล่าวิชามวย หมัดมวยหมัดมวยเปล่าหมัดมวย หมัดมวยเปล่าหมัดมวยหมัดมวยเปล่าเนี่ยต่อยแบบกดโจเฮ้ยเฮ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะ เฮ้ยเลือดเยอะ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 เอ้ยเอ้ยต่อยไม่โดน ไอ้ทีมรอเข้ามาโดนต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ต่อยมวย เอาตัวรอด
อืม
ต่อยมวยต่อยมวย ต่อยมวยต่อยมวยอยากต่อยคนนี้ ดีเก่งเกินต่อยแล้วไม่ตาย ต่อยมวยต่อยมวย
เพื่อ
หมัดมวยดีกว่า ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ใครกูเนฆ่ากันเฮ้ยนี่โตเกียวกูลนะเว้ยไม่ใช่อนิเมะต่อสู้แบบบากิ
เมื่อกี้
ต่อยกันเป็นบากิแล้ว ฮันมาจิโร่อยู่ไหนวะ เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย มันต่อยมันต่อยกระสอบทรายเฮ้ยวีคนเดิม
หืม
วีคนเดิมคนเดิม นี่ใช้คูนี้
เออกินเลยอืมอร่อย
คารีตัวเหรอ เฮ้ยวีวีหมัดมวย หมัดมวยอีกแล้ว
เมื่อ เมื่อกดโจกลายเป็นกูลกดโจเป็นกูล
วัด อยู่ๆก็โดนอากาเข้าไป
อะไรเงี้ย
จิ อิคือคันเทนอากา อิซุนิไดอิซุนิไดกากชิมะอานิชินุนุกังโนอีอากังลานิชิระอีโอ้ยกูตาย
กันดั้มกันดั้มแล้วอ่ะ ก็อดซิลล่า
เฮ้ย
นอกเรื่องแล้วอ่ะ
เฮ้ยก็ดีแล้ว
อันนี้อยู่เรื่องไหนอะทำไมมีก็อดซิลล่าด้วยวะ
ไคจูนี่นี่อยู่ในเรื่องไคจูเวิร์สเหรอวะ
ผิดเรื่องแล้วอ่ะ
ไคจูเวิร์สเหรอวะเนี่ย
โอ้ออกทะเลละ ออกทะเลแล้ว
ไปเลยหลับไม่ได้อยู่ในจักรวาลก็ซิล่าเนี่ยเด็กคิงคองวะ ได้ออกเกม
ก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้